หน้าอย่างเงี้ยไม่มีวันเป็นดารา มึงบ้าเปล่าพูดอะไรแบบนี้มึงกลับประเทศมึงไป ถ้าคุณคิดว่าผมเป็นคนทรยศมวยไทยผมจะทำให้คุณเห็นเลย มันไม่มีอะไร เลยพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจให้ตายวันนี้เลยมันมีประโยคเดียวที่อ่าน แล้วเจ็บใจมีประโยคเดียวเลยคือ ผมจะเล่าให้ฟังไม่เคยพูดที่ไหนเลยว่าทำไมมันถึงมีข่าวอองตวนกุนขแมร์ อองตวนว่าตอนในวันที่เลิกชกมวยเนี่ยน่าจะเป็นวันที่เราอยู่ในจุดสูงสุดกับอาชีพนักมวยเป็นแชมป์โลกสิ่งที่เราเป็นที่ยอมรับเป็นที่ยกย่อง เป็นที่นับถือมันถูกกวาดทิ้งไปพร้อมกับนวมที่แขวนเอาไว้เริ่มใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่
สุดท้ายเป็นปิ่นโตเกมมิ่งครับผมปลดล็อกแชมป์ได้ในเกมสุดท้ายของสัปดาห์แรกครับ
ในความเป็นจริงเนี่ยไม่ได้เริ่มจากการเป็นนักแสดงอย่างเดียวคือเริ่มจากการทำวงการ e-sport ก่อน แล้วก็เริ่มจากการไปทำงานในวงการบันเทิงซึ่งมัน คนละอาชีพกันอะโหจากหน้ามือไปหลังมือเลยคนละแบบเลยก็ต้องนับหนึ่งใหม่ เริ่มใหม่แล้วมันก็กลับกลายเป็นเหมือนเดิมแรกๆอาจจะมีว่าวิดีใจจังมีอองตวน มาเล่นแต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกับคำดูถูกทั้งหมดว่า โหไม่ไหวหรอกไม่รอดหรอกอองตวนจำได้ว่าเคยไป โมเดลลิ่งอันหนึ่งแล้วก็ เขาบอกว่า หน้าอย่างเงี้ยไม่มีวันเป็นดารา เป็นได้แค่นักมวยดีละอย่าคิดมาเป็นดาราเลย คือมันเป็นคำพูดติดใจเลยว่าโอ้โหถึงแม้ว่าจะอยู่วงการไหนมันก็โดนเหมือนกันแต่โชคดีหน่อย วงการมวยมันสอนลงมาเยอะมันโดนมาเยอะก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่า มันจะท้อหรือจะไม่ทำถ้ามีความตั้งใจว่าอยากจะทำอะไร ไม่เป็นไรใครจะพูดยังไงไม่เป็นไรเราจะไปให้สุด กลับมาอีกครั้งกับการค้นหาสุดยอดนายแบบผมอองตวนมินโต ที่หนักที่สุดที่น่าจะเป็นตอนแรกคือโดนว่าเรื่องเสียงแหบเสียงไม่เพราะ แล้วโอ้โหทำไงวะนอกจากไปตายแล้วเกิดใหม่มันทำอะไรได้วะนี่มันคือเสียงเรามันจะโอ้โหช่วงนั้นมันเครียดมากมันจะทำยังไงมันจะเป็นที่ยอมรับยังไงเขาจะโอเคกับงานที่เราทำออกไปได้ยังไงมันก็ต้องค่อยๆใช้เวลามันต้องใช้เวลากับมันอันนี้คือในส่วนที่เราเป็นพิธีกรแต่ถ้าดราม่าหนักๆอีกรอบหนึ่งก็น่าจะมาในช่วง 10fight10 อีกรอบหนึ่ง
โอ้ยผมของขึ้นอะผมอยากชกทำไงดีอะ ทำไงดีอะอยากชก
จริงๆ 10 Fight 10 ซีซั่นแรกเนี่ยมันมีทั้งหมด 10 EP 9 EP แรกเนี่ยกล้าพูดเลยว่า ดูดี ดูเป็นพระเอกโอ้โหเข้าไปใน Twitter เข้าไปในออนไลน์ทีไรเนี่ยโอ้โหมีคนชมมีคนชม แต่พอมา EP 10 เนี่ยมันก็เกิดประเด็นที่มันทำให้เป็นดราม่าซึ่งต้องเข้าใจนะว่า วงการบันเทิงมันก็คือวงการบันเทิง มันคือการอยู่ด้วยคอนเทนต์ อองตวนว่าส่วนหนึ่ง มันน่าจะมีความ โง่ต่อโลกของตัวเองที่ ไว้ใจทุกคนที่เชื่อทุกคนว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่พูด ที่คิด แล้วก็การสื่อสารของตัวเองที่บางครั้งเนี่ยเราก็สื่อสารออกเราคิดอย่างหนึ่งสื่อสารออกไปมันเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วมันก็เกิดกระแสดราม่าที่มันโอ้โหมันแรงมาก จริงๆมันลามไปถึงครอบครัวทั้งครอบครัวคนใกล้ชิดทุกคนอ่ะ ใครที่เป็นเพื่อนเราก็จะโดนกลายเป็นว่าทุกคนต้องตีห่างเพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันมีภาพคู่กับอองตวนปินโตต้องเป็นคนไม่ดีต้องโดนไปด้วยทุกคนก็กลายเป็นตีห่างของเราจากเราไปเลยแล้วก็ลีโอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โดนหนักมากซึ่งน่าสงสารมากเพราะว่าทั้งหมดในแทบจะทุกดราม่าเลยลีโอเขาไม่เคยทำอะไรผิดเลย ทุกการกระทำหรือว่าทุกคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นดราม่า ล้วนมาจากอองตวนทั้งหมด ไม่มีอะไรที่มาจากลีโอนอกจากอาจจะมีอยากปกป้องบ้างในฐานะของน้องชาย ไม่มีอะไรที่มาจากเขาเลย และเขาก็จะโดนไปด้วย ผมย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองกี่ครั้งก็ตามแล้วรู้สึกว่า ถ้าผมเป็นคนดูผมคงพิมพ์ด่าเหมือนกันมึงบ้าเปล่าพูดอะไรแบบนี้แล้วทุกอย่างมันดูไม่ดีอ่ะมันไม่ดีเลยผมเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ไม่เคยรู้สึก โกรธคนที่มาคอมเมนต์ไม่เคยมีเลยมีแต่ เรามันผิดไปแล้วคืออะไรที่เราทำผิดไม่ได้เป็นคนที่ไม่ยอมรับ ถ้าเป็นคนที่ไม่ยอมรับเป็นนักกีฬาไม่ได้ หลังจากนั้นไป ไม่มีงาน ไม่มีรายได้มาเป็นเวลาหลายปีไม่มีงานแม้แต่งานเดียวมาเป็นเวลาหลายปีมากผลกระทบที่ได้รับมาเนี่ยโอ้โหมันหนักมากซึ่งอย่างที่บอกว่า เข้าใจทั้งหมดของสิ่งที่ตัวเองทำ ทุกคำพูดนะแม้ว่าจะอะไรก็ตาม แม้ว่าจะด่าแรงแค่ไหนแม้ว่าจะเป็นแบบไหนมันมีประโยคเดียวที่ อ่าน แล้วเจ็บใจมีประโยคเดียวเลยคือ มึงกลับประเทศมึงไป มันคือประโยคเดียวที่ อ่านกี่ครั้งก็อยากร้องไห้ เห็นกี่ครั้งก็อยากร้องไห้เพราะว่า ใจเราอะ นี่มันคือบ้านเราอะ ไม่เคยมองว่าที่อื่นคือบ้านเรา เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่อ่านประโยคนี้มันรู้สึกเจ็บใจที่สุดมันไม่ใช่แค่พูดว่าอยากเป็นคนไทยนะในขณะที่มีกระแสดราม่ารู้สึกว่าเราก็ไม่คู่ควรเราก็ไม่เหมาะเราอยากเป็นคนไทยในแบบที่เราสามารถทำอะไรบางอย่างที่มันมีประโยชน์ให้กับประเทศไทยไม่งั้น มันก็ไม่คู่ควรที่จะได้อะเพราะฉะนั้นในวันที่มันโดนด่าแบบนั้นมันแค่รู้สึกแบบ ทำไมกูแบบนี้วะทำไมกูทำแบบนี้วะจะทำยังไงวะมัน จะปรับยังไงได้บ้างวะมันจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยอองตวนกุนขแมร์ <laughs> จริงๆเอาตรงๆนะจากทุกกระแสดราม่าที่เคยเจอมาผมว่าอันเนี้ย แม่ง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลย ผมจะเล่าให้ฟังไม่เคยพูดที่ไหนเลยว่าทำไมมันถึงมีข่าวอองตวนกุนขแมร์ ในขณะที่ผมเป็นพิธีกรมวยอยู่ในรายการมวยรายการหนึ่งแล้วก็เราพยายามกันหนักมากที่จะทำให้รายการมวยนั้นมันดังไประดับโลกให้ได้ ซึ่งมันก็ต้องยอมรับไปตามสภาพว่ามันมีคนดูอยู่แค่ไม่กี่ร้อยคนในช่วงแรกไม่กี่ร้อยคนไม่กี่พันคนทีนี้เนี่ยมันมีรายการกุนขแมร์ขึ้นมาซึ่ง พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่รู้ว่ากุนขแมร์มันคืออะไร แล้วตอนมันขึ้นมาตอนแรกมันต้องยอมรับว่าคนดูเยอะ ก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรแล้วอองตวนก็เลยโพสต์ไปว่าโอ้โหกุนขแมร์มันเข้ามาแรงจริงๆซึ่งมันมีอยู่แค่นั้นมันมีอยู่แค่ มุมมอง ของการเป็นคนในวงการกีฬาต่อสู้เป็นคนวงการมวยที่ รู้สึกว่าแม้ว่าจะรายการไหนก็ตามบนโลกนี้ ที่ทำรายการขึ้นมา มันก็มีความรู้สึกว่าเก่งเว้ยเขาทำให้คนดูเยอะได้ขนาดนี้ พอโพสต์ออกไปเนี่ยโอ้โหกลายเป็นกระแสระดับประเทศไปเลยว่า เราไปเข้าข้างเราไปนู่นเราไปนี่ซึ่งพอดูแล้วเนี่ยคือเข้าใจนะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีประเด็นมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันลึกกว่าสิ่งที่เรารู้และเข้าใจอาจจะเป็นข้อผิดพลาดของเรา เราไม่รู้ว่าประเด็นนี้มันเซนซิทีฟแค่ไหนเราไม่รู้ว่ามีคนที่กำลังอินกับเรื่องนี้ขนาดไหน แล้ว การโพสต์ออกไปเนี่ย มันก็มีคนเห็นเยอะเราไม่รู้มันจะมีผลกระทบขนาดนี้เพราะในเจตนา มันไม่มีอะไร เลยพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจให้ตายวันนี้เลยพูดได้เลยว่าผมยืนเคียงข้างมวยไทยตั้งแต่เกิดไปจนตายมันไม่มีไปทางอื่นเพียงแต่หลังจากนั้นไปเนี่ย เพจทุกเพจ ทุกสำนักทุกสื่อเอาไปปั่นต่อว่าอองตวนยืนอยู่เคียงข้างอองตวนอันนู้นอองตวนอันนี้ ไม่มีไม่เคยพูดประโยคนั้นไม่เคยมีแบบนั้นแม้แต่ครั้งเดียว อันนั้นจะบอกว่าก็กระทบหนักเพราะว่า รายการที่ว่ายืนเคียงข้างเราก็ปลดเราออกจากการทำงานเหมือนกัน แต่มันก็เป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับว่าอ๋อนี่ไงมันคือโลกแห่งความเป็นจริงมันคือความโหดร้ายของการทำงานอยู่ในวงการนี้ผิดเมื่อไหร่ ก็ต้อง ได้รับโทษ ทุกดราม่าที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะ ตั้งแต่ชกมวยจนเลิกชกมวย มันจะไม่มีดราม่าถ้าไม่ใช่เพราะเรา ทุกดราม่ามันเกิดขึ้นเพราะเรา เราไม่เคยไปมองว่า เราไม่ผิดในทุกๆครั้งที่บอกว่าอ๋อผมขอโทษผมเข้าใจว่าผมผิดเป็นเพราะว่าเรารู้ว่ามันมาจากเรา แต่สำหรับครั้งนี้แค่รู้สึกว่า เรารู้เจตนาของเราอะว่ามันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้มีอะไรเลย แต่มันเป็นแบบนี้ไปแล้วมัน ทำอะไรไม่ได้นอกจากทุกวันนี้ที่คิดได้แค่ว่า เราทำผิดพลาดละเราอาจจะทำให้คนหลายคนเข้าใจเราผิดหวัง ถ้าใครได้ติดตามในทุกวันนี้ได้เห็นผลงานในทุกวันนี้สิ่งที่ตั้งใจทำ แล้วทำในทุกๆวันทำให้เห็นเลยว่า ถ้าคุณคิดว่าผมเป็นคนทรยศมวยไทยผมจะทำให้คุณเห็นเลย ทุกวันผมทำคอนเทนต์เพื่อมวยไทยผมจะทำเพื่อมวยไทยผมทำทุกวันมีคอนเทนต์ปล่อยออกไปทุกวันมีคนดูเยอะหรือน้อยยังไงก็ตามผมตั้งใจทำมันเต็มที่ทุกๆวันเพื่อมวยไทยวันหนึ่งคนที่เข้าใจผมผิดเขาจะได้เข้าใจใหม่ โดยที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องออกมาแก้ตัวนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้เห็น ก็ยอมรับว่า เราก็เป็นคนหนึ่งที่มันไม่ได้ perfect แล้วก็ไม่มีวัน perfect แล้วก็ไม่สามารถพูดได้ว่าวันข้างหน้าจะไม่พลาดอีกมันคงจะมีอีกแต่เราก็พยายามที่จะปรับแล้วก็พัฒนาตัวเอง แต่ไม่เคยโทษคนอื่นเลยรู้มาตลอดว่ามันเป็นเพราะใครต้นทางมันมาจากตัวเองเสมอ ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่ได้ชกมวยแล้วอาจจะเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนหน้าที่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ามันการเผยแพร่มวยไทยเนี่ยมันเหมือนมันเป็นแบบ มันเหมือนเป็นหน้าที่ที่ควรจะอยู่กับเราไปจนตายมันเหมือนเป็นแบบการตอบแทนบุญคุณอะไรบางอย่างที่ถ้าไม่มีมวยไทยก็คงจะไม่มีเราในทุกวันนี้เราอาจจะไม่ได้แบบดีที่สุดหรือสบายที่สุดทุกวันนี้ก็ยังต้องดิ้นรนอยู่ทุกวันแต่ถ้าไม่ใช่เพราะมวยไทยก็คงไม่มีอองตวนไม่มีลีโอไม่มีครอบครัวปินโตไปจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในบทบาทหน้าที่ของการเป็นนักมวยแต่ว่าจะยังคงรักษาบทบาทการเผยแพร่มวยไทยหรือทำเพื่อมวยไทย พูดไปบางคนอาจจะรู้สึกว่า มีหรือไม่มีก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกใช่มันถูกไม่มีผมมวยไทยก็อยู่ได้ไม่มีผมมวยไทยก็คงพัฒนาต่ออันนั้นแน่นอนอยู่แล้วแต่ ในกำลังอันเล็กๆของผมผมขอทำเพื่อมวยไทย ไปให้ถึงที่สุดที่ผมจะทำได้